สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมาตามข่าวเกี่ยวกับแนวโน้มของราคาน้ำตาลในปี 2022 และในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวของชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ เราก็มาดูกันที่น้ำตาลทรายเบอร์ 11 ที่มีการซื้อขายในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาอยู่ระหว่าง 18 ถึง 20 เซนต์ต่อปอนด์ในขณะที่น้ำตาลทรายเบอร์ 5 อยู่ในช่วง 450 ถึง 550 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน โดยคาดว่าการผลิตเอทานอลในบราซิลมีผลทำให้ราคาน้ำตาลยังอยู่ในระดับที่ยังสูงอยู่นั่นเองครับ คาดกันว่าในปี 2022/23 บราซิลจะผลิตน้ำตาลที่ประมาณ 32.7 ล้านตัน โดยปรับเพิ่มขึ้นจากปี 2021/22 เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ประกอบกับการที่รัสเซียยังคงรุกรานยูเครน ซึ่งส่งผลให้ต่อเสถียรภาพน้ำมันเชื้อเพลิง ดังนั้นบราซิลก็อาจให้ความสำคัญกับการนำอ้อยไปผลิตเอทานอลมากขึ้นก็จะเป็นไปได้นั่นเองครับ ปี 2021/22 ปริมาณอ้อยน้ำตาลของประเทศไทยก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 10 ล้านตัน โดยฟื้นตัวขึ้นจาก 2 ฤดูก่อนหน้านั้น อันเนื่องจากสถานการณ์แล้งคลี่คลายลงประกอบกับแนวโน้มราคาที่ดีก็มีส่วนผลักดันให้พื้นที่ปลูกมันสำปะหลังส่วนหนึ่งถูกเปลี่ยนมาปลูกเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยนั่นเองครับ เราก็มาดูที่อินเดียสามารถผลิตน้ำตาลได้เกินกว่าความต้องการบริโภคในประเทศ โดยความต้องการบริโภคในประเทศอยู่ที่ประมาณ 28 ล้านตัน ส่งผลให้ภาครัฐหันมาสนับสนุนให้มีการส่งออกน้ำตาล นั่นมีส่วนผลักดันให้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกตกต่ำลงได้ด้วย อย่างไรก็ตาม ในปี 2022 พบว่าตลาดมีความต้องการน้ำตาลของอินเดียเพิ่มขึ้น จึงเป็นการส่งออกน้ำตาลของอินเดียโดยที่ภาครัฐไม่เข้าไปอุดหนุน ทั้งนี้หากราคาน้ำตาลในตลาดโลกอยู่ที่ระดับสูงกว่า 19.4 เซนต์ต่อปอนด์จะเป็นระดับที่การส่งออกน้ำตาลได้กำไรดีกว่าขายในประเทศนั่นเอง คาดว่าในปี 2022/23 ทั้งโลกจะสามารถผลิตน้ำตาลได้ก็ประมาณ 172 ล้านตัน ขณะที่ความต้องการบริโภคอาจปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้ ช่วงปีที่ผ่านมาตลาดน้ำตาลทรายดิบของโลกมากกว่า70%เป็นการส่งออกจองบราซิลกับอินเดีย โดยพื้นฐานแล้วบราซิลกับ ก็อยากส่งออกน้ำตาลให้สูงกว่านี้เช่นเดียวกัน หากว่าผลกำไรได้ดีกว่าการผลิตเอทานอล และก็เชื่อได้ว่าอินเดียอาจไม่สามารถส่งออกน้ำตาลได้ตลอดไป เนื่องจากภาครัฐมีนโยบายให้มีการเพิ่มการผลิตเอทานอลเพื่อลดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง ประกอบกับภาครัฐก็ลดการอุดหนุนส่งออกน้ำตาล เชื่อได้ว่าในปี 2025 อินเดียจะไม่ส่งออกน้ำตาลอีกต่อไปนั่นเองครับ การที่อินเดียลดการส่งออกน้ำตาลลงในอนาคตอาจถูกทดแทนด้วยน้ำตาลของประเทศไทยนั่นเอง เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังมาเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยกันเยอะนั่นเอง ขณะที่สหภาพยุโรปก็ไม่ได้มีการเพิ่มพื้นที่ปลูกบีท เนื่องจากผลตอบแทนจากการผลิตพืชอื่นยังคงมีความดึงดูดน่าสนใจมากกว่าการปลูกบีทนั่นเอง พิจารณาในประเด็นการบริโภคน้ำตาลแล้วพบว่าบราซิลเป็นประเทศหนึ่งที่มีอัตราการบริโภคน้ำตาลในประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาภาพกว้างทั้งโลกแล้วกลับพบว่าปริมาณบริโภคน้ำตาลไม่ได้ลดลง และมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้อีกในอนาคต โดยเชื่อว่าอัตราการบริโภคของทั้งโลกจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลกรัมน้ำตาลต่อคนต่อปีในปี 2025 นั่นเองครับ โดยรวมเชื่อได้ว่าราคาน้ำตาลจะยังอยู่ในช่วง 19.5 ถึง 21.0 เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการส่งออกน้ำตาลของอินเดีย อย่างไรก็ตามในระยะเวลา 3-5 ปีนับจากนี้ไป เมื่ออินเดียมุ่งเน้นการผลิตเอทานอลมากขึ้น ก็ต้องพิจารณาปริมาณน้ำตาลของทั้งโลกอีกทีหนึ่ง เมื่อไม่มีการส่งออกน้ำตาลของอินเดีย นอกจากนั้นอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้น ก็ส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตโดยเฉพาะค่าปุ๋ยและค่าขนส่งต่างๆ อาจผลักดันให้ราคาน้ำตาลปรับเพิ่มสูงขึ้นได้อีกนั่นเองครับ นี่ก็คือเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่บอกว่าแนวโน้มน้ำตาลในปี 2022 และอนาคตจะเป็นอย่างไรนั่นเอง เราก็เอามาเล่าข่าวบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราครบถ้วนกระบวนการแล้วนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองครับ